สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปหาเงินฟรีนะครับสามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทต่อ 1 ครั้งนั่นเองนะครับซึ่ง 1 วันเราก็สามารถถอนได้ไม่จำกัดนะครับไม่ว่าเราจะถอนเงิน 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาทก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรามีเหรียญถึงนะครับตรงนี้เพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดต่อครั้งในการถอนเงินนะครับบางแอปนั้นก็คือเขาจำกัดแค่ 1 ครั้งต่อวันนะครับในส่วนนี้ซึ่งแอปนี้นะเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวการดูวิดีโอแล้วก็ทำภารกิจนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับสามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android นะครับก็นะครับแนะนำให้เราดูวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจดาวน์โหลดแอปหรืออย่าเพิ่งตัดสินใจเล่นแอปนี้นะครับให้เราดูก่อนนะครับว่าแอปนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่าวิธีการหาเงินแบบนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับแต่ว่าแอปนี้นะครับไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำฟรีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมแอปนี้กันเลยนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับ แอปนี้มีชื่อว่าแอป Go Daily นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่ของข่าวนะครับผมนะก็จะเป็นหมวดหมู่ของแนะนำแล้วก็บันเทิงนะครับเกี่ยวกับข่าวในส่วนของประเภทสังคมนะครับแล้วก็กีฬานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของดวงด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอาหารนะครับแล้วก็เศรษฐกิจนะครับตรงนี้แล้วก็ยานยนต์นะครับแล้วก็ต่างประเทศนะครับแล้วก็ดิจิทัลนะครับแล้วก็เกมนะครับแล้วก็สุขภาพ และไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของท่องเที่ยวด้วยนะครับการศึกษาก็มีเหมือนกันนะครับในส่วนของข่าวของการศึกษาข่าวการเมืองนะครับแล้วก็ฟุตบอลนะเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะมาอ่านได้เลยนะครับตรงนี้นะครับว่าเราสนใจอ่านข่าวประเภทไหนแล้วก็มาติดตามข่าวสารได้เลยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราไปซื้อข่าวไปซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านนะครับเราก็จะได้รับเป็นกระดาษเข้ามาใช่ไหมแล้วก็กระดาษนั้นนะครับผมนะก็ต้อง ทำการรีไซเคิลต่อใช่ไหมทุกคนเนาะแนะนำนะครับให้เรานะครับมาเล่นบนแอปพลิเคชันดีกว่าเนาะซึ่งเราอ่านข่าวจากกระดาษนั้นเราไม่ได้รับเงินนะครับแต่ว่าถ้าเราอ่านข่าวจากแอปพลิเคชันนี้นะครับเราอ่านไปแล้วก็จะมีตัวจับเวลาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ก็ นี่ทุกคนน่าจะมีตัวจับเวลานะครับแล้วก็ถ้าหากว่าตัวจับเวลานี้มันหมุนจนครบ1รอบนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเข้ามานะครับอันนี้ก็กดเข้าไป1ครั้งนะครับ โอเคทุกคนนะครับเมื่อเรากดรับรางวัลแล้วก็จะได้รับรางวัลตรงนี้ก็คือเป็นคะแนนเข้ามาเนาะซึ่งครั้งนี้ผมได้รับมาอยู่ที่403คะแนนด้วยกันนะครับซึ่งรางวัลนี้ก็คือเป็นในส่วนการอ่านข่าวแล้วก็การอ่านข่าวนั้นก็คือเป็นหนึ่งในภารกิจของแอปนี้นะครับก็มาที่ศูนย์ภารกิจนะครับจะมีภารกิจให้เราทำนะครับก็มาที่คำว่าศูนย์ภารกิจนะครับซึ่งภารกิจก็จะมีภารกิจล็อกอินนะครับตรงนี้เนาะซึ่งการล็อกอินนั้นนะครับผมก็ล็อกอินแล้ววันที่19วันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันที่30ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็เขาก็จะนับหนึ่งใหม่นะครับ ในส่วนของภารกิจรายวันนะครับ วันนี้ผมก็ทำไปแล้วหลายภารกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านจากข้อความแจ้งเตือนไป 1 ครั้ง แล้วก็การอ่านบทความปกติก็คือเหมือนที่ผมอ่านเมื่อกี้สาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ 1 ครั้งก็สำเร็จแล้ว แล้วก็อ่าน 3 ครั้งก็สำเร็จแล้ว แล้วก็ 6 ครั้งก็สำเร็จแล้ว แล้วก็ 10 ครั้งก็สำเร็จแล้วนะครับ ซึ่งภารกิจนี้เราก็สามารถที่จะกดรับได้เลย เหมือนอันนี้ก็เขาจะสุ่มให้ประมาณ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญนะครับ เราก็กดคำว่า get ได้เลยนะครับ ในส่วนของภารกิจเมื่อกี้ที่ผมได้รับมานั้นก็อยู่ที่ประมาณ 5,513 เหรียญนะครับ จาก 3,000 ถึง 8,000 เหรียญเนาะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเราไปกดรับต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เนาะ ส่วนที่เหลือที่เป็นสีขาวแบบนี้คือเรายังทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ อันนี้คือภารกิจของการดูวิดีโอนะครับ ก็ดูไป 3 ครั้งก็มีโอกาสรับอยู่ที่ 10,000 ถึง 20,000 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ภารกิจแชร์ไปยัง LINE นะครับ ก็จะมีโอกาสรับอยู่ที่ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญด้วยกันนะครับ ตรงนี้เนาะ ส่วนรางวัลเพิ่มเติมก็คือจะเป็นงานเพิ่มเติมให้เราทำก็จะมีงานอะไรบ้าง ก็อันนี้งานทำเงินนะครับ กดเข้าไปเนาะ งานทำเงินก็คือเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ อย่างเช่น เราโหลดแอปที่มีชื่อว่า Hago นะครับ ก็เล่นแอปนี้ไปนะครับ ก็มีคน 389 คนได้ทำภารกิจสำเร็จภายใน 24 ชั่วโมงนะครับกดคำว่ารับทันทีปั๊บเลย และเขาก็ให้เราทำอะไรบ้างก็คือ เขาจะให้เวลาอยู่ที่ 30 วันนะครับ ให้เรานะครับไปทำการทำแบบฝึกหัดสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็เล่นเกมอะไรก็ได้ในวันแรกนะครับ เล่นเกมได้ก็เล่นเกมใดก็ได้ 10 เกมในวันที่ 2 นะครับ เข้าสู่ระบบในวันที่ 2 นะครับ แล้วก็เล่นเกมอะไรก็ได้ในวันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 แล้วก็วันที่ 7 นะครับ จากนั้นก็รับคะแนนไปเลยนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ 628,000 6,282,900 คะแนนด้วยกันก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ประมาณ 600 บาทนะครับในส่วนนี้นะเพราะว่า 1,000 คะแนนเท่ากับอยู่ที่ 1,000 ล้านเท่ากับอยู่ที่ 1,000 บาทนะ ถ้าหากว่าผมจะไม่ผิดนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ใช่ทุกคนนะ6 6 6,000เมื่อกี้60 ล้านใช่ไหม เมื่อกี้6ล้านใช่ไหม6ล้านคะแนนนั้นเท่ากับประมาณ 6 บาทหรือเปล่าเมื่อกี้เนาะใช่ทุกคนนะ เพราะว่า 20 ล้านเท่ากับอยู่ที่ 200 บาทครับตรงนี้เนาะก็ 6 ล้านคะแนนก็เท่ากับอยู่ที่60 ล้านก็คือ600 บาท ถ้า 6 ล้านคะแนนก็เท่ากับอยู่ที่ 60 บาทนะครับ ถ้าหากว่าเราทำภารกิจเมื่อกี้ได้รับอยู่ที่ 60 บาทนะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวเรานะไปดูในส่วนของภารกิจต่อมาก็คือภารกิจของการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็จะมีให้เราเชิญเพื่อนไป จะมีให้เราแชร์ลิงก์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของรหัสเชิญนะครับ เราก็สามารถไปเชิญได้นะครับ ซึ่งการเชิญเพื่อนนี้จะทำให้เรานั้นนะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะว่าการเชิญเพื่อนเป็นการโปรโมทแอปนะครับเราโปรโมทแอปให้เขา เขาก็จะตอบแทนในส่วนของรางวัลแล้วก็เงินให้แก่เรานะครับ เพราะว่าเมื่อมีคนเล่นแอปเขาเยอะนะครับ แล้วก็ ทางเขาก็จะได้รับในส่วนของเงินเข้ามาเยอะจากค่าโฆษณาของทางแอปนะครับ ก็จากนั้นก็เขาก็จะนำมาแบ่งปันให้กับเรานะครับ ส่วนต่อมาคือวงล้อนำโชคจับรางวัลนะครับ อันนี้คือจะให้เราไปหมุน spin นะครับ ซึ่งการหมุน spin นั้นสามารถหมุนได้ 5 ครั้งด้วยกันนะครับ ถ้าเราหมุนไป 3 ครั้งก็สามารถที่จะมาเปิดหีบสมบัติที่เป็นสีส้มได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเปิด 6 ครั้งก็เปิดในส่วนสีฟ้าตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองจับรางวัลกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกตรงๆว่านะเราไม่ต้องมาลุ้นในส่วนของ iPhone นะเพราะว่าเขาไม่ได้แจกเราจริงตรงนี้นะ ส่วนใหญ่เขาจะให้เป็นเหรียญมากกว่านะครับโอเค จับรางวัลฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่กี่คะแนนอ่ะ ได้มาอยู่ที่ 688 คะแนนนะครับ เราก็กดคำว่ากากบาทเนาะ ไม่ต้องกดยอมรับนะให้กดคำว่ากากบาทนะครับ แล้วก็ให้เราหมุนไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนไป 3 ครั้ง แล้วก็มาเปิดในส่วนของหีบสมบัติที่เป็นสีส้มตรงนี้นะครับ หรือเป็นสีเหลืองเนาะ มาดูครั้งที่ 3 กันนะครับ ครั้งที่ 3 เมื่อกี้ ครั้งที่ 2 เมื่อกี้มันไม่ได้รับเหรียญผมไม่แน่ใจมันเป็นบั๊กเมื่อกี้เนาะ ครั้งที่ 3 ก็ได้รับมาอยู่ที่ 388 เหรียญนะครับ แล้วก็มาเปิดในส่วนของหีบสมบัติที่เป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะ กดเข้าไปปั๊บเลย และเราได้มาอยู่ที่ 688 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผม โอเค ต่อมาเราก็สามารถที่จับรางวัลต่อได้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าหากว่ามันหมดแล้วเราต้องทำอะไรบ้างในส่วนนี้นะครับผมนะ ก็อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 นะครับ ได้รับมาอยู่ที่ 1,288 คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็มากดครั้งสุดท้ายกันนะครับ คือเป็นครั้งที่ 5 นะครับ ครั้งที่ 5 มาดูกันว่าจะได้รับไปกี่คะแนนนะครับ ครั้งที่ 5 เป็นของขวัญนะครับ แล้วก็มันขึ้นแบบนี้ก็ไม่มีคะแนนให้ แล้วก็กดคำว่ากากบาทเนาะ ถึงแม้เขาจะเขียนว่ายินดีด้วยคนได้รับรางวัลที่ 1 ตรงนี้คือ มันเป็นแค่แบนเนอร์ของเขาเองนะ เราไม่ได้รับจริงนะ มันเป็นแค่แบนเนอร์เองนะครับ อย่ากดนะ ให้เรากดคำว่ากากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าหากว่าเราจะจับต่อให้เรากดคำว่าดูวิดีโอแล้วก็รับรางวัลฟรีตรงนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับ ส่วนอ่านเพื่อรับเหรียญคือเป็นการอ่านข่าวปกติตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของการที่เราไปโหลดแอปนะแอป Dream War นะก็คือต้นกำเนิดเทพสวรรค์นี้ก็ทำภารกิจสำเร็จนะจะได้รับอยู่ที่ 6,840,000 เหรียญนะครับก็ประมาณ 60 บาทนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ฮาโก้อันนี้นะครับถ้าเราทำสำเร็จก็ต้องไป 60 บาทเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนาะก็การถอนเงินก็มาที่เมนูนี้เหมือนกันแล้วก็เลื่อนไปข้างบนแล้วก็กดที่คำว่าตรงนี้นะครับ เราก็สามารถถอนเงินได้ถ้าหากว่าเรามีจำนวนเหรียญที่ถึงนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็กดเลือก True Money Wallet แล้วก็เลือกคำว่าถอนเงินนะครับตรงนี้เนาะโอเคทุกคนนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนักคิดว่าคนที่ดูแอปนี้เป็นแอปใหม่หรือคนที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็น่าจะนะครับได้ตัดสินใจอยู่แล้วว่าเรานั้นเหมาะสมหรือเปล่าเรานั้นคิดว่าเรานั้นสามารถทำเงินกับแอปนี้หรือเปล่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่านะครับถามว่าวิธีนี้มันเหมาะกับเราก็เชิญดาวน์โหลดได้เลยนะครับถามว่ามันไม่เหมาะก็ข้ามวิดีโอนี้ไปนะครับแล้วก็ไปดูวิดีโอเกี่ยวกับการสร้างรายได้วิดีโออื่นๆต่อได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ